สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ saladcreator Podcast คุณอยู่กับนุชนิพรัตน์สิ้นทุกข์ค่ะ วันนี้นุชจะมาแชร์เกี่ยวกับอาหารสุขภาพค่ะ ที่กำลังเป็นเทรนด์ในตอนนี้เลยนะคะ ก็คือ plant based food ค่ะ หรือว่า plant based diet นะคะ หลายคนก็คงจะรู้จักกันมาบ้างแล้ว วันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกันให้ลึกซึ้ง แล้วก็ดูว่าเทรนด์ของประเทศไทยเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยทำความรู้จักกันก่อนว่า plant based food เนี่ยคืออะไรกันแน่ plant based นะคะ ชื่อก็ตรงตัวอยู่แล้วนะคะ plant เนี่ยก็คือพืช ก็คืออาหารที่เน้นพืช ผักผลไม้เป็นหลักค่ะ โดยเฉพาะพวกธัญพืช ถั่วฝัก ถั่วเปลือกแข็งนะคะ แล้วก็ลดหรือหลีกเลี่ยงการกินเนื้อสัตว์ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์ แล้วก็อาหารแปรรูปต่างๆนะคะ วิธีการกิน plant based เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องงดเนื้อสัตว์เลยนะคะ แต่ว่าอนุญาตให้กินได้ค่ะ แต่กินน้อยๆ ให้สัดส่วนของผักผลไม้เนี่ยมากกว่านะคะ ดังนั้นก็จะแตกต่างจากมังสวิรัตินะคะ หลักการของ plant based นะคะ ง่ายๆก็คือว่าใช้วัตถุดิบสดในการทำอาหาร ลดการกินอาหารสำเร็จรูปหรือว่าผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปนะคะ งดแล้วก็หลีกเลี่ยงการกินเนื้อสัตว์ ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ให้กินน้อยๆนะคะ หรือว่าเป็นตัวเสริมเท่านั้น เน้นการกินผักผลไม้ถั่วธัญพืชนะคะ เพราะว่าเรางด ไม่ใช่งดสิ เราหลีกเลี่ยงการกินเนื้อสัตว์ก็มากินถั่วหรือธัญพืชแทน เพราะว่าเป็นการทดแทนโปรตีนนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้วัตถุดิบผ่านกรรมวิธีแปรรูป การสกัดการขัดขาวค่ะ อย่างเช่น น้ำตาลทรายขาว แป้งสาลี อะไรพวกนี้นะคะ การกิน plant based นะคะ ถือว่าเป็นการกินแบบรักโลก ทำไมรักโลก ก็เพราะว่าการบริโภคเนื้อสัตว์ให้น้อยลงนะคะ ถือว่าเป็นการไม่สนับสนุนการทำปศุสัตว์ ซึ่งเป็นสาเหตุอันดับ2ของก๊าซเรือนกระจก สาเหตุของโลกร้อนที่เราเผชิญอยู่ทุกวันนี้ค่ะ อันนี้ไม่ได้พูดมาลอยๆนะคะ เป็นการอ้างอิงจากสถิติองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก พบว่าการทำปศุสัตว์เนี่ยเป็นแหล่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกอันดับ2รองจากภาคพลังงาน แล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปีเลยค่ะ ดังนั้นมนุษย์เรานะคะ ถ้ากินพืชเป็นหลักก็จะช่วยสร้างสมดุลไม่ให้เกิดก๊าซเรือนกระจกเพิ่มมากเกินไปค่ะ การกิน plant based เนี่ยดีต่อคนกินยังไง ก็เป็นการกินที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติ ใกล้เคียงกับร่างกายเรามากที่สุดนะคะ เพราะว่ามีสารอาหารกากใยที่ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ทันทีค่ะ มีผลงานวิจัยของดร.ดีน ออนิช และดร.จอห์น แมคโดนัลล์นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยค่ะ ระบุว่าการกินอาหารจากพืชเป็นหลักในรูปแบบที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ อย่างเช่นโรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคมะเร็งค่ะ นักวิจัยมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก็ยังพบอีกว่าผู้ที่รับประทานผักผลไม้มากกว่าคนทั่วไปเนี่ยจะมีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดน้อยลงค่ะ ทั้งนี้นะคะการกินเนื้อสัตว์โดยเฉพาะ เนื้อสัตว์ที่ผ่านกระบวนการปรุงมากๆเนี่ยจะมีสาร AGEs ซึ่งเป็นสารเร่งกระบวนการเสื่อมภายในร่างกายทำให้เกิดโรคกระดูกหัวใจรวมถึงอวัยวะภายในต่างๆค่ะ สรุปว่าวิถี plant based เนี่ย ไม่ใช่การหักดิบแบบไม่กินเนื้อสัตว์เลยนะคะ คือกินเนื้อสัตว์ได้แต่ว่าเน้นที่การกินผักผลไม้ถั่วธัญพืชให้มากกว่าค่ะ ซึ่งนอกจากจะเป็นผลดีต่อสุขภาพแล้วเนี่ยก็ยังช่วยให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นในระยะยาวอีกด้วยนะคะ สอดคล้องกันกับหนังสือที่นุชอ่านมาเลยนะคะ เป็นหนังสือของนายแพทย์บุญชัยที่บอกว่าให้กินผักเป็นหลักนะคะ โดยเฉพาะผักสด เพราะว่าผักสดเนี่ยจะมีเอนไซม์นะคะ ที่เหมือนกับเอนไซม์ภายในร่างกายของเรา ซึ่งมันจะช่วยเยียวยาร่างกายของเราจากการป่วยเป็นโรคต่างๆ แล้วก็ทำให้อายุยืนขึ้นด้วยนะคะ แล้วกระแส plant based เนี่ยจะมีอิทธิพลต่อเราไหม มาฟังกันค่ะ ตอนนี้อุตสาหกรรมอาหารนะคะ พัฒนาอย่างรวดเร็วมากค่ะ ผู้นำในอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยต่างก็ออกมาเผยแนวโน้มสำคัญนะคะ ที่ผลักดันการเปลี่ยนแปลงไปสู่อนาคตของอาหารที่ดีต่อสุขภาพและยั่งยืนมากขึ้นค่ะ จะเห็นได้ว่าเทรนด์คนรักสุขภาพเนี่ยมาแรงมาก โดยเฉพาะเทรนด์การกินอาหารที่เน้นพืชก็คือ plant based food นี่แหละค่ะ ก็กำลังเป็นกระแสนิยมอย่างมากทั่วโลกเลยนะคะ ปีที่แล้วค่ะ Line Food Tech ของ Line ประเทศไทยค่ะ ได้เชิญพี่หนูดีนะคะ วนิสาเรส ผู้ที่ซึ่ง ใช้วิถี plant based food กับตัวเองนะคะ แล้วก็ได้ผลจริงมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ พี่หนูดีเล่าว่า plant based ก็คืออาหารที่มาจากพืชเป็นหลักอย่างน้อย 95% เป็นการกินอาหารที่เน้นพืช ซึ่งไม่ใช่เฉพาะผักผลไม้นะคะ แต่ยังรวมถึงพืชตระกูลถั่ว เมล็ดพืช ธัญพืช แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีไลฟ์สไตล์แบบ plant based นะคะ จะต้องเป็นมังสวิรัติหรือว่ากินเจ แค่เลือกทานอาหารที่ทำจากพืชในอัตราที่มากกว่าเท่านั้นเอง ต่อจากนี้พืชคืออาหารแห่งอนาคตค่ะ เพราะว่าบริษัทที่ผลิตอาหารที่ทำจากพืชทดแทนเนื้ออย่างเช่น Impossible Food แล้วก็ Beyond Meat ต่างประสบความสำเร็จในการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการสร้างผลิตภัณฑ์ให้กลายเป็นชิ้นเนื้อทดแทน ที่เขาบอกว่าอร่อยมาก จนคนที่ได้ชิมนะคะ จะต้องลืมไปเลยว่า เฮ้ย มันไม่ได้ทำมาจากเนื้อ Beyond Meat นะคะ ยังได้คนดังหลายคนร่วมลงทุนอย่างเช่น บิล เกต แล้วก็ CEO ของ McDonald's อีกด้วยค่ะ และเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้นะคะ Starbucks ประกาศเตรียมเพิ่มเมนูอาหารและเครื่องดื่มที่เป็น plant based ค่ะ เพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภค สอดรับกับการทานอาหารวีแกนของคนที่รักสุขภาพนะคะ ไปพร้อมๆกับการยกระดับผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายภายในร้านให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ เขาเริ่มตีตลาดในแคนาดาตั้งแต่กุมภาแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มให้บริการในประเทศจีนนะคะ ช่วงเมษาที่ผ่านมา ส่วนประเทศไทยนะคะ เขาก็ได้เริ่มเช่นเดียวกันค่ะ ในเดือนกันยาก็คือเดือนนี้เลยนะคะ โดยบริษัทเนี่ยจะมีการปรับแผนแล้วก็เพิ่มเมนูอาหาร และเครื่องดื่มที่เป็น plant based ซึ่งผลิตจาก Impossible Food Oatly แล้วก็ Beyond Meat ค่ะ เพื่อตอบโจทย์คนที่รักสุขภาพนะคะ เรามาดูว่า ในไทยเนี่ยมีเมนูอะไรบ้าง ถ้าเป็นเครื่องดื่มนะคะ บอกว่ามี 2 เมนูก่อนนะคะ คือ Oat Milk Cocoa Macchiato แล้วก็ Almond Milk Hazelnut Latte ค่ะ ส่วนที่เป็นอาหารนะคะ ในไทยก็คือจะเป็น Beyond Meat Sandwich ค่ะ ใครอยากลองก็ไปลองได้นะคะ ส่วน KFC นะคะ ก็เตรียมขยายพื้นที่ขายไก่ Plant-based อีก 50 สาขาในอเมริกาค่ะ ในบ้านเรายังไม่มีนะคะ อีกเจ้าหนึ่งนะคะ คือ Sizzler ค่ะ ในประเทศไทยนะคะ ได้มีการนำเนื้อที่ทำจากพืชมาปรุงเป็นเมนูหลักแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารสุขภาพที่เป็นเทรนด์ในตอนนี้นะคะ หนูอยากจะอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกัน ถ้าเกิดว่าใครที่ มีร้านอาหารอยู่แล้วนะคะ เป็นร้านอาหารสุขภาพ หรือว่ากำลังจะเปิดร้านอาหารสุขภาพ ก็อาจจะลองนะคะ เมนู plant based ค่ะ เผื่อว่าเราจะได้ยอดขายเพิ่ม ได้กลุ่มลูกค้าเพิ่มนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากครัว .co Techsauce positioningmag.com และขอบคุณที่ติดตามสลัดครีเอเตอร์ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีสุขภาพจิตแจ่มใส สุขภาพกายแข็งแรง ขอบคุณค่ะ